เป็นตัวแทนของพระเจ้าแล้วก็ขอให้พระเจ้าช่วยเราให้มีพลังรักที่จะสามารถรักคนอื่นได้ โดยไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่นใดนอกจากเหตุผลที่ว่าพระเจ้ารักเขา เราจึงรักเขา ความรัก จึงเป็นความรักที่ไม่ต้องมีการหวังผลไม่ต้องมีการหวังการผลตอบแทนจะต้องเป็นความรักที่ไม่มีเจตนาอื่นๆ แอบแฝง พระเยซูรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยพระเยซูจะเข้าไปในสภาวะที่เขาต้องการ พระเยซูจะ พูดภาษาของเขา พระเยซูจะรักเขาในภาษาของเขา คนเรานี่แต่ละคนมีการแสดงความรักความห่วงใย ต่างๆกันไป แม้ว่าเราจะมีความรักอยู่ในใจของเราถ้าเราสื่อออกไปโดยที่ฝ่ายรับ ไม่สามารถรับได้เขาก็ไม่มีทางที่จะสัมผัสความรักจากเรา ตัวอย่าง เช่นการที่เราจะให้ของขวัญวาเลนไทน์ใครสักคนหนึ่งผมเชื่อแน่ว่าสุภาพบุรุษบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนจะมีคนสองประเภทคนประเภทหนึ่งให้ โดยที่คำนึงถึงของที่ให้ ว่ามีคุณค่าแค่ไหน อาจจะขึ้นต้นด้วยเลข K อาจจะขึ้นด้วยเลข Z ซื้อมาจากร้าน K ร้าน Z มูลค่ามากมายก่ายกองแต่บางคนให้โดยคำนึงถึงน้ำใจมากกว่า สามีบางคนก็หรือว่าแฟนบางคนก็ไปซื้อ จะไปร้านขึ้นโดยตัว K เนี่ยเดินผ่านร้าน ของมาจากไชน่าเจอกำไลเป็นมุกมันมุกดีมุกแท้แต่ไม่เกิน10 เหรียญก็ฟรีดีสวยดีก็ซื้อไปให้แฟนรู้ว่าตัวเองซื้อของ10 เหรียญ พอไปให้แฟนแฟนเห็นโอ้โหคุณมารักอะไรอย่างนี้ทำไมคุณถึงโอ้คิดดูนี่คุณอุตส่าห์ไปเดินซื้อนี่มาให้กับฉันโอ้ made in China ด้วยมาตั้งไกลของนอกด้วย แฟนแปลกใจมากเลยโอ้ของแค่10 เหรียญเองนะเนี่ย เพราะว่าภรรยาเอาแฟนของเขาเนี่ยมีความรู้สึกสามีมองไปในแง่ของ คุณค่าราคาของมันในขณะที่ฝ่ายหญิงเนี่ยคิดถึงน้ำใจ ในที่นี้ผมขอถามนิดหนึ่งว่าเอาใครที่ให้ของใครเนี่ยโดยคิดถึงน้ำใจมากกว่ายกมือขึ้น ใครที่ให้ของขวัญหรือว่ารับของขวัญมาคิดถึงมูลค่ามากกว่ายกมือขึ้น คนที่ไม่ยกนะครับมีคนยกอยู่ครึ่งเดียวอีกที่ไม่ยกคุณกำลังหลอกตัวเอง กลับไปถึงบ้านไปคุยกันเองก็แล้วกันแต่ผมบอกว่าคนคนหนึ่งที่ ซื้อของให้ ด้วย ราคาของ ซื้อ ให้เขาเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่ามันค่า9 เหรียญ9หรือ9 เซนต์หรือแฟนบางคนนะครับซื้อไปให้ราคาแพงๆกี่บาทเนี่ยซื้อมาทำไมเนี่ย หลายคนเหมือนผมนะครับ พระเยซู ลงมาโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าใครเป็นใครพระองค์ทรงเข้าไปใน สภาพของเขาสภาวะของเขา อย่างที่เราเห็นสักครู่นี้เป็นภาษารักที่แตกต่างกันไปนะครับที่ผมยกขึ้นมาบอกมาพูดเนี่ยเพื่อให้สองคู่สามีภรรยาหรือแฟนกันกลับไปคุยซะให้รู้เรื่อง ว่าฉันเป็นแบบนี้นะเธอเป็นแบบนี้นะเราจะได้อยู่กันได้เข้าใจกันนะครับเพราะว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยพระเจ้าสร้างมาแตกต่างกันไปแต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องกันนั้นเราจะแยกออกไปไว้กันต่อไปนะครับนี่คือวิธีการของพระเยซูพระเยซูก็ไปหาคนในสภาพที่เขาเป็นอยู่ในขณะนั้นในขณะที่มีความจำต้องการจำเป็นมีมัคคัมภีร์มีอยู่ตอนหนึ่งบอกว่ามีคนพาเด็กๆมาหาพระเยซูถามว่าโอ้อย่ามายุ่งพระเยซูกำลังวุ่นวายกำลังไม่มีเวลาเอาเด็กๆออกไปเสียงดังส่งเสียงลอยจับจับโจรรู้สินั่นน่ะกี่โมงกี่เลย มันอย่ามายุ่งพระเยซูพระเยซูบอกอย่าอย่าอย่าให้เด็กๆมาหาเรา เพราะพระเยซูทราบความต้องการของเด็กว่าเด็กต้องการความรัก ความใส่ใจจากผู้ใหญ่ พระเยซูให้สิ่งนั้นกับเด็กๆได้เป็นสิ่งที่สอนเราว่าเวลาที่เราไปหาใครเนี่ยไปหาสภาพที่เขาต้องการ ให้สิ่งที่เขาต้องการ ผมเรียนรู้หลายอย่าง ในการไปเยี่ยมคนป่วย เวลาคุณไปเยี่ยมคนป่วยไม่ต้องไปเทศ 3-4 กรรม ไม่ต้องไปนั่งยกข้อพระคัมภีร์ต่างๆโอ้ฉันก็มียุงลุงเป็นแบบนี้ นายฉันก็เป็นแบบนี้ดีนะที่เธอเป็นแบบนี้เนี่ยพ่อฉันหนักกว่านี้อีก เราต้องทำให้ถูกกาลเทศะ เวลาที่เราไปเยี่ยมคนป่วยเราไม่ต้องเริ่มที่ข่าวประเสริฐเสมอไป เราไม่ต้องเทศเสมอไป แต่เราไปหาเขาแสดงความเห็นใจเขาพูดถึงการรักษาของพระเจ้าแสดงถึงความรักของพระเจ้า จริงๆแล้วนี่คนบางคนเวลาที่เขามีภาวะ ลำบากใจเนี่ยเขาไม่อยู่ในสภาพจิตใจที่ต้องการฟังพระกิตติคุณไม่ต้องการฟังข้อพระคัมภีร์ เวลาผมถังแตกนี่นะคุณจะมาเทศเรื่องทรัพย์สมบัติในสวรรค์ให้ผมฟังทำอะไรบางอย่างนึงให้ผม แสดงความรักให้ผมเห็นเวลาคนจรจัดที่เลยตามสี่แยกเนี่ยนะ ถือป้าย โกหกนะส่วนใหญ่ นี่มันนี่โปฟูด พอให้ไฟนี่คุณรู้เลยเขาแวะไปที่ไหน เราไม่สามารถช่วยก็ได้หลายคนจึงมองอย่างนั้นว่าคนที่มาถือป้ายขอเงินเนี่ยต้องแหลหมด เพราะที่จริงไม่ได้ไปซื้ออาหารเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อไม่ใช่อาหารเราสามารถทำได้ เราอาจจะไม่ใช่เราไปหาเขาเอาละครับ จอดรถปุ๊บยอห์นบทที่3 ข้อ 16เฮ้ย คุณพาเขาไปแมคโดนัลด์ก่อน ให้เขากินอาหาร ถ้าเขาไม่ไป บอกเอาผมจะพาไปนะแบ็คโดนัลด์นะไปที่ตรงนู้นเอาละไม่ต้องคุณก็ขับรถต่อไปได้เลย แต่เมื่อคุณให้อาหารเขาแล้วเนี่ยคุณก็บอกว่าที่ผมใช้เวลาอยู่กับคุณพาคุณมาเนี่ย เพราะผมรักคุณ เพราะพระเจ้ารักผม ผมรอด ผมครั้งหนึ่งอาจจะไม่ลำบากเหมือนคุณแต่ว่าผมตกอยู่สภาพที่ไม่มีทางไปเพราะคุณของพระเจ้าช่วยผมได้ อะไรก็ว่าไป แต่การที่เราจะไปหาคนเป็นทูตเราจะไม่จำเป็นจะต้องแบกพระกิตติคุณนำหน้า เสมอไป คนในโลกที่กำลังโหยหาความรัก ถึงวันวาเลนไทน์โอ้โหเอากันใหญ่ ตอนที่เพิ่งรู้ประเทศไทยต้องการความรักมากเหมือนกัน โหยหาความรัก พระเยซูรักและก็ดีต่อทุกคน ไม่มีใครวิ่งหนีในพระคัมภีร์นะครับเมื่อเวลาพระเยซูมาไม่มีใครวิ่งก็เจอแต่หลายครั้งเวลาที่คริสเตียนไปเนี่ยหรือบางทีไม่จะบอกเป็นคริสเตียนถือพระคัมภีร์ดำๆเนี่ยเดินไปแค่คนหนีก็เจอเลย เวลาเข้าไปในลิฟต์เข้าไปปุ๊บคนกำลังคุยกันจ๊อกแจ๊กโจแจ๊มีคนหนึ่งถือพระคัมภีร์เข้าไปทุกคนเงียบเลย ไม่พูดเลยสักคำหนึ่ง มันจะต้องมีอะไรบางอย่างหนึ่งว่าทำไม การที่แสดงออกว่าเป็นทูตของพระเจ้าเป็นคริสเตียนพระกิตติคุณเนี่ยจึงทำให้คน ไม่ยากไม่กล้าเข้าไปใกล้ เราไปหาคนที่เราไม่เคยไปที่ทำงานถ้ามีคนสักคนที่ไม่เคยทักเราเลยตั้งแต่เรามาทำงานเมื่อ7 ปีกับ13 เดือนที่แล้ว เข้าไปทักเขา ก็อาจจะตอบคำหนึ่งพรุ่งนี้ทักอีก ทักไปเรื่อยๆผมเป็นตัวอย่างสมัยก่อนเป็นนักเรียน ผมเคยเล่าเรื่องนี้หลายครั้ง แต่ที่คริสตจักรนี่ไม่เคยเล่ามีนักเรียนศาสนาจักรคนหนึ่งอยู่ห้องอยู่ถัดไปเป็นคนที่มาจากทางฝั่งบอสตันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ารู้อย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทักคนเอเชีย เวลาเขาเดินผ่านมาเนี่ยเขาจะเดินครั้งแรกเขาเดินก้มหน้าผมก็เดินสวนทางไม่ทักเราไม่เป็นไรในที่สุดผมก็ตัดสินใจว่าผมจะทักคนนี้ให้ได้ สักวันผมก็เดินมาเขาเห็นผมเดินมาเขาเดินหลบทางผมเดินตามเลย ฮัลโหลทักทาย เขาฮัลโหล มันต่อไปเอาอีก เจอที่โรงเรียน เจอห้องสมุดเขาไปหน้าติดเลย ฮัลโหล มีวันหนึ่ง เขาก็เดินมาหาผมที่บ้าน บอกว่าฉันจะย้ายผมจบแล้วฉันจะกลับไปบอสตัน ฉันอยากให้คุณยกเอาเครื่องแอร์ที่ฉันใช้เนี่ยเอามาใช้ที่บ้านคุณยกตรงนี้ บอกโอ้ แล้วคนอื่นไม่มีเหรอคนอื่นไม่เป็นไรฉันอยากให้คุณ เราไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำแสดงออกผมอาจจะทำไปตอนความดื้อรั้นก็ได้ไม่มีเจ็บใจไม่มีชนะแอบแฝง ดื้อรั้นจะเอาชนะให้ได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำแสดงความรักออก ทำให้หลายคนเริ่มมองว่าคริสเตียนเนี่ย มีอะไรที่แตกต่าง เราจำเป็นจะต้องแสดงออกซึ่งความรักเหมือนพระเยซู ประการต่อไปสิ่งที่พระเยซูทำนะครับโอเคนะครับ